ครับสวัสดีครับผมณรงค์ศักดิ์คงแก้วครับอดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับ ปัจจุบันเป็นโค้ชให้กับทีม CAT FC ครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับทางสโมสร CAT FC ได้มาเปิดคลินิก ที่โรงเรียนเมืองพัทยานะครับวันนี้ก็เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ฟุตซอลนะครับที่ถูกวิธีนะครับวันนี้ก็มีทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาทีม CAT FC นะครับ ก็มาช่วยเปิดคลินิกนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ฐานนะครับ ฐานแรกนะครับเป็นเรื่องของการเลี้ยงนะครับฐานที่ 2 เป็นเรื่องของการส่งฟุตบอลนะครับ ฐานที่ 3 เป็นเรื่องของการ control บอลนะครับแล้วก็ฐานที่ 4 เป็นเรื่องของการยิงประตูแล้วก็ฐานที่ 5 เป็นเรื่องของ ผู้รักษาประตูครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 6 แล้วครับที่ทางสโมสร CAT FC ได้มาเปิดทำคลินิกนะครับ ก็ยังเหลืออีกครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่ 7สัปดาห์หน้านะครับที่เราจะไปเปิดคลินิกที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ทุกครั้งที่ทางสโมสร CAT FC ได้มาเปิดคลินิกนะครับก็อยากให้ เด็กๆนะครับได้เรียนรู้การฝึกฟุตซอลที่ถูกต้องนะครับเด็กก็จะได้ประสบการณ์ได้ประโยชน์จากการฝึกอบรมคลินิกในครั้งนี้นะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือเด็กๆก็จะได้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับสำหรับ คลินิกในแต่ละครั้งของสโมสร CAT FC นะครับได้นำโครงการดีๆมาให้กับประชาชนและก็เด็กๆนะครับทางสตาฟโค้ชและนักกีฬาของ CAT FC ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับแฟนคลับของ CAT FC นะครับช่วยติดตามทีม CAT FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หากไม่สิ้นเสียงนกหวีดกรีดร้องดัง ปีกเรายังกล้ากล้าแกร่งสุดแรงบิน